เอา
ครับ
ครับ
อันนี้มันจะตุ้มอันนี้มันจะตะมุตะมินะอันนี้นะนี่เป็นตะอย่างนี้
อันนี้ อันนี้ตะมุตะมินะครับพี่น้องครับนี่นะครับเนาะ
ตะเมอะตะมะ นี่ตะเมอะตะมะเนาะ
ถุงละโลละโลครับสำหรับ เอฟ ซี ที่สั่งจองไว้นะครับเฮ็ดงามๆทั้งนั้นนะครับเนาะเดี๋ยวจะจังให้ท่านดูว่ามันถึงโลก็ หรือว่ามันเนยก็นะครับเนาะนี่นี่ครับเราดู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 นี่ นี่นะครับ ดูเลยแน่นอนอยู่แล้วครับ นี่ครับจองมานะครับเนาะ เฮ็ดนะครับ วันนี้ได้ซาวกว่าซาวกว่าโลนะครับเนาะ
ลูกค้าเปิ้นเปิ้นว่าขอให้ได้ครบจำนวนเปิ้นบ่จะเอาตาจ้างอย่างนี้นะ
ครับ ขอ ครับ
ครบจำนวน
นี่ครับ ดอกงามๆนี่ครับเนาะ แล้วก็วันนี้ยังจะเอา นี่เหมาะขนาดนะครับถุงละโลนะครับเนาะนี่เดี๋ยวลองจังก่อนเด้อ
นี่ตัวจะแกงอย่างนี้นี่ไม่ใช่นี่เกิงโล
โอ้นี่ อ่า
นี่ตัวจะ
แล้วก็ไปปอยังมีหวายนะครับ นี่ครับหวายนี่ครับหวายจากลูกบะห้านี่ครับเนาะ
ขาไปแน่เลยขาไปแน่ว่า
ดอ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 หวายนี่เหมาะนะครับนี่นะ
บ่อยากเข้าหูจะว่าวายวายวายนั่นน่ะ
นี่นะครับหอมขนาดนั้นพอเฮ้ยพอเลี้ยงแล้วพอเลี้ยงพอกินหวายแล้ว นี่นะครับปีใหม่นะครับเนาะ หอมขนาดนักหวายในสูตรครูเจี๊ยบนะครับเนาะหวายหวายจากลูกหวานครับนี่นี่ลูกหวานลองดูดูนี่ดูชัดๆนี่
ปี
นี่ครับยีด
เดี๋ยวไปได้ปลูกเดี๋ยวไปปลูกคันบอลนะ
ตอนนี้ยีดไปอยู่ในลูกบะห้านะครับนะ
หน่วยเนี่ย จ้าเนี่ยอย่าไปปลูกคันบอล
เนี่ยสุดยอดครับที่เขาทำเฮ็ดนะครับเนาะ
ครับ ก็นายไปทำคาเฟ่
ครับใครสนใจก็เอื้นมานะครับเนาะเอฟ
คาเฟ่เฮ็ดสวนเฮ็ด
ซี ผมนะครับ ที่สั่งจองมาไว้นะครับ
อันนี้สมใจแล้วเนาะ
โอ้สมใจนึกนะครับเนาะ นี่ครับนี่ก็เดี๋ยวไป ไปใส่เงินใส่ทองนะครับนี่นะ <laughs> มันใจใส่เครียดนะพี่น้องนี่นะ <laughs> ครับเนาะสำหรับใครที่จองเฮ็ดนะครับเพื่อตักเมสเซนเจอร์ผมมานะครับเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวรับได้ที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับเนาะครับก็คงจะฝาก คลิปไว้สวยๆไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม